ค่ะ ชื่ออันนะคะ พรนิตาค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ อันเป็นลูกจ้างสัญญาจ้างค่ะ ที่หน่วยงานแห่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าการเป็นลูกจ้างสัญญาจ้างค่ะ อันไม่รู้เลยว่าจุดจบสัญญาตรงนั้นค่ะ มันจะถึงเมื่อไหร่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกจ้างสัญญาจ้างได้เงินเดือนไม่ถึงหนึ่งหมื่นแน่นอน มาที่นี่ในหนึ่งเดือนแรกเลยเขาสอนตั้งแต่เปิดร้าน แล้วก็สอนลงแอด สอนการปิดการขาย จนถึงขั้นส่งของเนาะ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ ค่ะ ในหนึ่งเดือนแรกอันก็ได้เงินเนาะจากการขายตรงนี้ค่ะ หลักพันค่ะ จนตอนนี้อันนะคะทำงานมาแปดเดือนละ อันก็ขยับขึ้นมาเป็นหลักหมื่น เกือบถึงหลักแสนแล้วค่ะตอนนี้ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นที่หน้าจอ หรือว่าคลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปค่ะ แล้วพบกันนะคะ